ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุคนมาพบพ้อกันเนี่ยกับบ่าวสันพาสวบพี่น้อง วันนี้เราได้เลือดแป้งเป็ดพี่น้องเอ้ยนี่ แซ่บๆนี่ผักพี่น้องเอ้ย ต้ม ต้มเป็ด แซ่บๆมา พริกเขา มาใหม่วันนี้ แบบเต็มๆจุกๆพี่น้องเอ้ย เอาบอกไปหลายมันยาวมันเยิดพี่น้องเปิดภูมิใหม่มันจะพอของแซ่บมาล้างคอจังหน่อยหนึงนี่ อืม อืม จวกจวก มาลองลองต้มจังหน่อยก่อนนะ อือหือ กับปีพี่น้อง จัดไป มา
ชิ้นไก่ให้ผมไป
บ่ได้ใส่
เป็นแฟนเธอ
อืม
อันเนียนดีนะหน่อยใช่ไหม
น้อยเพิ่นเข้มพี่น้องเอ้ย อืม เขาพี่น้อง อืม โอ้ย ผักพี่น้องไหม แซ่บๆเหมือนกัน อืม ผักหอมป่นบ้านเฮาพี่น้อง อืม แขกรับเชิญอยู่ข้างๆเพิ่นบ่หันออกกล้องพุ่นน่ะ
ผมอยู่หลังด้านจากทำครัว
ปีพี่น้องของในนี้มันจะเข้ากับปี เนาะ แสบหยาวนะ อืม ขอโทษนะครับเด้อข้าพเจ้าบ่กินหญ้า <laughs> กินแต่ผักพี่น้อง อืม อืม วันนี้ สองคนเพิ่น แขกรับเชิญสองคนนี่เพิ่นว่าเพิ่นบ่ออกกล้องเพิ่น ลุยจัดหนักจัดเต็ม อืม ครับ อืม อืมเนาะ อืม แซ่บหลายพี่น้อง อืม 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 ของแซ่บพี่น้องนี่ เดี๋ยวว่าสีละสั่นนะพี่น้องเด้อ ของแซ่บอยู่กับผู้มักนี่ อืม อืม อ้ยะ อืม อืม พริกแกงกับพี่น้องเลย เนี่ยว่าพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย เมื่อได้กินได้ข้อแห้งเลยล้างข้อแห้งหน่อยนึงพี่น้อง อืม น้ำซ่าพี่น้องน้ำซ่า นะ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย น้ำซ่าพี่น้องเอ้ย อืม ขอตัวขออภัยด้วยพี่น้องเด้อกินดิบกินแดบกับโบดิบบอกว่า อืม พี่น้องเอาอืม อืม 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 ไปดอกพริกพี่น้อง เพราะว่ามันพริกบ่เผ็ด อืม จือบ่บาดนี้น้อง เผ็ดนะพี่น้องเอ้ย เห็นว่าก็ได้ อืม อืม แสบตาหั่น หัวหอมหน่อย อืม เอาเป็นว่าแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ถือว่า ผ่านพี่น้อง <laughs> แซ่บตาที่หั่น ไอ้หัวหอมพี่น้องเลยนี่ นี่ตัวทำลาย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อช่อง YouTube บ่าวสันพาสวบพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสันพาสวบเป็นคลิปใหม่ๆฝากพี่ตอนน้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มักกดไลค์ใส่กดแชร์บ่มักกระเดือนผ่านเด้อพี่น้องเด้อ สโลแกน เปิดภูมิใหม่มันจะปอกของแสบพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม